สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้กวางก็จะมาอัปเดต stock รถให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ อ่า เพื่อเป็นกำลังใจให้กวางนะคะ ช่วยกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งให้กวางด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปเนาะ อ่า มาพบกับคันแรกของเราเลยนะคะ ก็คือ Mitsubishi Attrage เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ ค่ะพี่ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อ่า แล้วน้องคันข้างๆก็จะเป็น Suzuki Celerio ค่ะ คันนี้น่ารักมากเลย เครื่อง หนึ่งพัน อ่า คันนี้จะอยู่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ค่ะ คันนี้น่ารัก ปี สองพันสิบห้า อ่า แล้วก็ตามด้วย Suzuki Swift คันนี้เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ มีเนด้วยนะคะ ปี สองพันสิบแปด สวยมากเลยอะ คันนี้ อ่า แล้วก็ตามด้วย Suzuki Ciaz คันนี้จะเป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด สีเทา คันนี้สีสวยมากเลยอะ อืม แล้วก็จะเป็น Toyota Vios คันนี้ คันนี้เป็นตัว High นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วย Mitsubishi Mirage คันนี้เป็นตัวท็อป กระจังหน้าสวยมาก คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่า คัน อุ๊ย คันนี้เป็น Mazda สอง เป็นเครื่องดีเซลด้วยนะคะ คันนี้ เป็นตัว เอ็กซ์ ดี Sport High Plus ตัว L ค่ะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง หายากด้วย คันนี้รู้สึกว่าไมล์น่าจะอยู่ไม่เกิน หกหมื่น นะคะ กวางไม่แน่ใจ เดี๋ยวคลิปหน้ากวางจะมารีวิวให้ดูแล้วกัน อ่า มิราจคันสีเทาคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ ไมล์อยู่ประมาณหมื่นต้นๆเอง ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท Suzuki Swift คันนี้เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ คันนี้ยังไม่มีเนนะ ปี สองพันสิบแปด สีเหลืองสวยมากๆเลย สีสดมากๆเลยด้วยคันนี้ แล้วก็ Mitsubishi At อ่า โอ๊ย ขอโทษค่ะ Mirage คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นตัว Limited สีเทา อุ้ย คันนี้สวย เดี๋ยวลองดูสีใกล้ๆ เอ้ย สีสวยมากๆเลยค่ะ คันนี้ อ่า แล้วก็ที่ J Motor Trade ของเรานะคะ ก็คือเรารับประกันรถคุณภาพดี ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือจมน้ำแน่นอนค่ะ ถ้าพี่ๆคนไหนอยากให้น้องกวางรีวิวรถคันไหนเป็นพิเศษ หรือว่า อยากได้คันไหนรุ่นไหนสามารถทัก inbox หรือโทรเข้ามาหากวางได้นะคะ เดี๋ยวกวางจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ หรือว่า add ไลน์กวางมาขอดูรูปเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ หรืออยากให้กวางรีวิวคันไหนลงในช่อง เดี๋ยวกวางจะรีวิว ลงให้นะคะ เดี๋ยวกวางจะโพสต์วิดีโอลงให้ ค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ